วัสดีครับทุกคนก็วันนี้ผมจะมา มาดูหนังนะ Jurassic World Dominion วันนี้ผมถ่ายวันที่สิบเอ็ดนะ เดี๋ยวจะจะมา Toy Hunt ด้วย นี่อ่างป๊อปคอร์นแก้วน้ำโอเค แล้วก็เข้ากันเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ดูหนังเสร็จแล้วนะครับนี่ Toys R Us ก็เดี๋ยวเรามา ซื้อกันดีกว่า ของแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวไปที่เดิม นี่ก็มีโซนของ นี่ ของอย่างเยอะ ดูดิ โอ้โห นี่อยู่ฝั่งนี้ มีคาคาโรดอนโทซอรัสนะสีฟ้า อย่างชุนนอซอรัส มีลอสไตเกอร์ ไทเซอร์ท็อป มี เหมือนเขาจะเอาของมาไว้ตรงนี้แล้วนะ มีเทอรี่ มีสเตโกมีคาโน่ นี่เป็นของ เด็กนะ แต่วันนี้เราจะมา เอาทีเล็กนะ อืม มีไดเมทดอน ปั๊บ สวยดีนะตัวนี้ก็มีโมลอสอินเทบิดัสนะครับ เจ้าบลู มีทีเล็ก มีเทอรี่ตัวนี้ก็อยากได้นะ ก็มีอาโลซอรัส อ่ะ เขาล็อกฐานอยู่ อาโลตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะ มีแสบควาบ นะ มี นี่ บอสตัวร้ายเจแกโนโตซอรัส เจแกโนโตซอรัส ก็มีอโทซิลัปเตอร์ โกสนะตัวนี้ เหมือนของจะอยู่ด้านหน้านะตอนที่ผมเข้ามาเนี่ย ผมจะมาตามล่าทีเล็กทัชแอนด์วอลนะ เหมือนตอนนั้นนะผมมาดูนะ ของยังเยอะกว่านี้ เหมือนเขา จะเอาให้ไปอยู่ด้านหน้านะ ก็จะมีเบน เบนเหลือสองตัวนะอยากได้ก็มาซื้อที่เมกะบางนานะ นี่มีเทอราโนดอน แล้วยังมีเอ็ดมันโตแล้วนะ นี่ เอ็ดมันโต ของเก่าก็ยังมีอยู่นะ มีแฮมมอนคอลเลกชัน ก็มีรุ่นพวกรุ่นใหม่ อ่ะอ๋อ นี่มันมี ก็สไตล์โค สกอร์พิวเนเตอร์นะ อ่าประมาณนี้ เจ้าอย่างชุนสลัดก็เท่ดีนะ ตัวนี้ เท่มาก ก็เดี๋ยวเราจะไปเอาแรปเตอร์ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดทีเล็ก อ่าก็มีโมซานะ มีไดเมทดอน อันนี้ก็น่าจะอาโทซิแรปเตอร์เหมือนกัน แล้วก็ไพโรแรปเตอร์นะ อันนี้ปุ่มอะไรเนี่ย ไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าเล่นยังไง โอเค เดี๋ยวเราไป ไปเอาของด้านหน้าดีกว่า ไปดูกัน ก็มีตัวนี้ แรปเตอร์ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปก็มาดูโซนเลโก้ก่อน เลโก้มันมีแต่ตรงนู้นนะ อืม นี่นะผมดูมาแล้ว มันจะไม่มีนะ ไปดูโซนเลโก้ก่อน นี่เลโก้ก็จะมีเควสซอนะ มีแก๊งอะไรพวกเนี้ย นี่ ประมาณนี้แต่ไม่มี Crush and the Wall นะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูที่เซ็นทรัลนะว่ามีหรือเปล่า อันนี้ก็มีเทอรี่ด้วยถ้าไม่ ไม่มีอาจจะเอาตัวนี้นะ แต่ผมอยากได้ทีเล็กไง ตัวนี้ผม เป็นทีเล็กเหมือนกันแต่จะเอา Crush and the Wall นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะที่เซ็นทรัลโอเคนะครับ มาถึงแล้วก็มี Crush and the Wall นะ นี่ มีหน้ากาก ของที่ดูเยอะนะ อันนี้ก็เป็นบัสไลเยีย อยู่ด้านในนะ นี่นะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เซ็นทรัล นี่มีแพนด้าด้วย ลูกเล่นดีมากเลยนะ ก็มีอย่างชวนหนึ่งเหมือนที่นี่จะของแบบเยอะนะ นี่มีซูเปอร์คอลโซทีเร็กซ์ ไจแกโน นี่นะ ทีเร็กซ์สองตัว ด้านในก็มีนะ ตรงที่ปกติที่ผมเข้าไปแต่ ของมันน้อยนะ ผมขอไม่ถ่ายละกันเพราะว่ามันก็เหมือนครั้งที่ผมเคยถ่าย ก็มีเทอรี่ อันนี้ที่ผมเล็งนะ เดี๋ยวขอไปเลือกก่อนว่าสองตัวเนี้ยตัวไหนดีกว่ากัน โอเคนะ เลือกแล้วนะ อันนี้ทีเล็ก เลือกไว้แล้วกับ อันนี้เป็นของพี่ผมนะเพนต้ากับ ไอตัวเนี้ยไอตัวคอยาว โอเค ประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย